เอางวดนี้วิ่ง5ครับ5ครับอย่างที่ถ้า5มางวดนี้ วิ่ง5นะเดี๋ยวจะคัดมาให้เหมือนงวดที่แล้วอีกนะครับมีเลขมามืดนะรอเบิ้งดีๆเด้อ อันแดงงวดที่แล้วนะเดี๋ยวผมหาก่อน อยู่ใส่ <coughs> เดี๋ยวหาก่อนเด้อ นี่ครับอันนี้คืองวดที่แล้วแต่5มันไปอยู่หลักร้อย งวดที่แล้วนี่อันนี้คืองวดที่แล้วนะก็คือที่คัดมาให้ปรากฏว่ามันเข้าคู่เด่น50มันเข้าคู่เด่น50กับ54แต่ว่ามันออกแยก แต่ว่างวดนี้ครับก็วิ่ง5เหมือนเดิม ทำไมถึงให้5ครับเพราะว่า ลาวพัฒนา นี่ครับอ้างอิงจากลาวนะมาเขาจะตามกันแน่นอนลาวพัฒนาออก51455ที่เราแตก3ตัวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้รัฐบาลไทย514มันจะต้องออกมาให้เห็น แต่ผมเห็นรัฐบาลไทยเขาให้2กันเยอะมากแต่ผมไม่ค่อยชอบ ผมว่ามาก ผมให้5 5 x x 5แล้วก็1 x x 1แล้วก็4 x x 4ไม่เน้น5กับ1 5กับ1แต่ว่าวันนี้อยากวิ่งวิ่ง5ถ้าถามว่า5มาบนมาล่าง ถ้า5มาคิดว่า5น่าจะลงล่างครับแต่มันจะมีเลขมามืดอยู่ถ้า5มามันมี5อะไรบ้างเดี๋ยวผมเขียนให้เขียนแล้วเดี๋ยวผมวงให้ เขียนตรงนี้นะ ถ้า5มา <coughs> ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด1ให้ด้วยนะครับ วันนี้สีมงคลคือสีส้ม ถ้า5มาตัวแรก วันนี้ที่เด่นมากๆนะจะมี5เอาถ้า5มาครับวิ่ง5นะถ้า5มาหน้า5น่าจะมาข้างล่าง อาจจะวงให้นะถ้าชอบ5งวดนี้นะครับเทวัดใจนะ ถ้าชอบ5งวดนี้นะ ก็คือมี51ครับ56แล้วก็59 51 56แล้วก็59แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่น่ากลัวก็คือ58ส่วนเอาแบตสีเบิร์ดแล้วส่วนวันนี้เลขที่เป็นเลขม้ามืดนะครับ งวดที่แล้วให้0ใช่ไหม งวดที่แล้วให้0ใช่ไหมครับงวดที่แล้วให้เลขม้ามืด0เป็นบ่แล้ว ให้วิ่ง5ปรากฏว่ามัน ไปมัน50ไม่มามันจับแยก แล้วมันออกมันเอา50ไปไว้คู่หน้า งวดนี้เลขม้ามืดคือเลขตัวนี้ มีโอกาสมาเยอะมีโอกาสมาสูงเหมือนกันแต่ถ้าใครไม่ชอบ5ก็คือเลือกเอาครับ เลขม้ามืดคือเลข8ครับ โอ้ยขนลุกบ่แม่น8สิมาติ58เนาะถ้า8มา เลข8นะถ้าเป็นเลขม้ามืดจะเป็นเลข8ครับ แล้วจะมีเลขปิงปองวัดเขาช่องลมด้วยอยากให้ไปตามเลข8นะจะมา8ตัวไหน แล้วก็ x 8ครับ8น่าจะเป็นเลขม้ามืดสำหรับวันจันทร์นี้ แต่ผมเห็นหลายสำนักน่ะเขาให้เลข2กันเยอะมากเลยแต่งวดนี้วิ่ง5ครับส่วนถามว่ามันจะเบิ้ลไหม ไม่ ปีนี้ไม่ใช่เป็นปีของเบิ้ลเดี๋ยวปีนี้ไม่ได้เป็นปีของปีเลขเบิ้ลครับแต่ถ้าเป็นปีที่แล้วอ่ะเป็นปีเลขเบิ้ลปีนี้จะเป็นปีของปีเป็นเลข9ครับงวดที่แล้วไม่มี9เห็นไหมครับงวดนี้มันจะมา9ไหมแล้วกำลังวันของวันจันทร์จะมี9มี3แล้วก็มี7แต่ผมว่ามี5งวดนี้เพราะว่า5ถ้าเราดูใช่ไหมครับ5เขาไปออกวิ่ง ไปออกอยู่หลักร้อยอ่ะ2งวดแล้วถ้า5มาวันนี้น่าจะลงข้างล่าง5น่าจะลงข้างล่างแต่ถ้าไม่ลงข้างล่างน่าจะอยู่หลัก10กับหน่วยมาได้ทั้งบนทั้งล่าง5กับ8มันเด่น8นี่มันเป็นม้ามืดครับจับคู่ไหม58จะ <laughs> ออกไหม จะออกวะ เดี๋ยวผมเขียนกำลังวันก่อนกำลังวันจะมี9มี3มี7มันมาตัวหนึ่งแน่ครับ มี9มี3แล้วก็มี7แต่งวดนี้วิ่ง5อ่ะ จะให้แคปสายด่วนแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่มีอย่างแล้วตอนนี้ คือ ถ้า5เนี่ย ถ้าอยากวิ่งก็วิ่งเลยแต่ถ้า งบน้อยก็เล่น5 1 5 6 5 8แล้วก็59หรือว่าจะเล่นแค่นี้ครับไม่ต้องไปรูด นี่อันนี้กำลังวันมี3มี9มี7มันสีเหลืองเฮ้ยเสียงคือมันก็เห็น <laughs> อ่ะอันนี้จะเป็นเลขม้ามืดนะจะเป็นเลข8นะครับก็คือเป็น8อ่ะพร้อมอย่างจะให้แคปสายด่วนแล้วครับบ่มีอย่างซิว่าวแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ทีละชุดเพราะว่างวดนี้มั่นใจเลขในชุดสีแดงครับ ว่าในชุดสีแดงน่าจะเข้า หรือไม่อาจจะเป็นเลขปิงปองที่ ไป ขอไปจับอยู่ที่คำชะโนด อยู่ที่ คำชะโนดวังน้ำเขียวก็คือ156แล้วก็เลข ที่ ที่จับอยู่ที่ไปขอ ท่านทองล้นครับอยู่ที่วัดเขาช่องลมมา แต่ว่า ผมมั่นใจใบสีแดงแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจอกตัวไหนอ่านดูอีกรอบหนึ่ง นี่ ชอบนี่ อันนี้ผ่านนะเพราะว่า สายวิ่งก็วิ่ง5เลยเนี่ย อันนี้มันออกลาวไปแล้ว ผมก็ผ่านแล้วกันแต่ถ้าใครชอบก็เล่นๆไว้ นี่ผมมั่นใจในใบนี้ครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันจอกตัวไหนงวดนี้ คือมั่นใจในใบสีแดงใบนี้ครับ หมด ทีนี้จะให้สายด่วนแล้วเดี๋ยวพร้อมแล้วกดหนึ่งแม่แม่กดหนึ่งกดไลค์กดแชร์แล้วฝากติดตามแม่เอกนำเด้อ วันนี้ผิดถูกขออภัยเด้อก็คือคิดว่าเราต้องมีโชคมีลาภร่วมกันนะสำหรับวันนี้ สายด่วนก็คือ เดี๋ยวจะบอกว่า เน้นโตใด อ่ะ กดหนึ่ง กดหนึ่งให้หน่อยครับ สะอายะเลย <laughs> พื้น เข้าใจว่าคำว่าสะอายะ มุนอายะสะอายะ สวัสดีกับ727คนดูแต่ว่าวันนี้ผมเห็นนะ เขาให้ เด่น2กันเยอะมากเลยครับแต่ว่าผมบ่มัก <laughs> บ่มักนี่มันซีมาบ่นี่บ่มักนี่อ่ะให้ดูลอตเตอรี่อันนี้เป็นลอตเตอรี่วัดเขาช่องลม วัดเขาช่องลมครับอันนี้เป็นลอตเตอรี่ที่ซื้อมาจากวัดเขาช่องลมนะครับก็คือเป็นเลขปิงปองนะครับเป็นเลขปิงปอง วันนี้ก็เอามาจับทำสายด่วนด้วย นะครับ บ่มักสอง <laughs> ผมบ่มักสองว่านี่นะ ผมว่าบ่ฮู้กองสลากไม่มีเลขดับแต่ผมคิดว่าสองไม่มา แต่ผมคิดว่า ห้ามาครับถ้าห้าไม่มาหนึ่งกับแปดโผล่เลย หนึ่งกับแปดโผล่เลยครับแต่ว่าสิออกตัวใดถ้าหนึ่งมาขอให้มา14 17 19แล้วก็16ที่เป็นตัวอัด แค่นั้นครับแต่ถ้า8มาเดี๋ยวผมจะบอกถ้า8มางวดนี้ จัดตัวไหน8นี่เป็นตาย่านเหียงว่าวเลย บ่เอาเด้ออก82นะเป็นเลขมงคลมันเป็นเลขที่จับปิงปองมาครับแล้วก็ซื้อมากับบวกเลขทูบแล้วก็ซื้อเลขรถมานี่71661แล้วก็62เลขบ้านก็คือเลขที่ต่ำนะครับมันสีข้างแล้วเดี๋ยวครับสายด่วนงวดนี้คือถ้า8มาครับมันอยู่ในสายด่วนเลยผมเอามาเฮ็ดให้แล้วขั้น8มานะถ้า8มางวดนี้ ถ้า5ไม่มางวดนี้มันจะต้องดีดมา1กับ8เลยเพราะฉะนั้นถ้า ใครที่แบบว่าเป็นสายวิ่งแบบอยากวิ่งอย่างเดียวอ่ะวันนี้วิ่งคุ้มแน่นอน ถ้าศูนย์มาคิดว่าศูนย์ยังมา จัก บ่มาผมว่า <laughs> ถ้าศูนย์มาเหรอครับถ้าศูนย์มางวดนี้ เดี๋ยวมันสิหลายไหมเดี๋ยวหาว่าผมให้ไฮไลท์ไหม ถ้าศูนย์มาครับบ่เขียนได้บ่เอาไว้เอาบอกเพราะว่ามันบ่เด่น ถ้าศูนย์มางวดนี้ครับ03 07แล้วก็05ถ้าศูนย์มาครับแต่ว่ามันไม่เด่นแต่ว่างวดนี้ผมเห็นหลายสำนักเขาให้เด่น2แล้วก็ฟัน2ล่าง แต่ผมให้5แม่ไปจับกับ แม่นสำนักแม่นๆก็ได้อาจารย์แม่นๆพี่คนแม่นๆก็ได้ผมให้เด่น5ถ้าสำนักหนึ่งให้9อ่ะก็จับเลย59แล้วก็กลับหัว56วัดใจแค่นี้ ถ้าคิดว่าเอ้ยเลขผมจะเข้าวันนี้แล้วก็เลขอีกคนนึงจะเข้าก็จับคู่กันเลยเพราะบางทีไม่ต้องซื้อเยอะนี่คือเป็นทริค หาเลขวัดเขาช่องลมจะเป็นเลขตัวนี้ครับ สายด่วนงวดนี้ครับ อ่ะแคป ไม่ดูเพจอื่นถูกก็ถูกไม่ถูกก็ตามงวดใหม่โอเคขอบคุณแม่แม่อ่ะสายด่วนงวดนี้ครับให้เลขปิงปองเลย9 6 8 4 5 9แล้ว9 5 6แล้วก็2ตัวจะมี3 7 8 3 5 6แล้วก็59ระวังกับหัว คิดอยู่ว่า กลัวมันออกครับเพราะมัน6กับ9มันตัวเดียวกัน งวดนี้ถามว่าถ้า4ตัวเนี้ยในบรรดา4ตัวเนี้ยชอบตัวไหนอย่างที่ผมบอกว่าถ้า8มาขอให้มา8 6 8 9แล้วก็8 3แต่งวดนี้มันเด่น5 5ที่คิดว่างวดนี้มานะนี่ซูมใหญ่ๆเลยครับ56กับ59ครับถ้าใครชอบอัดไปเลยงวดนี้ผมบ่ฮู้กันว่ามันมาแต่ว่า56กับ59นี่คือมันเด่นมากๆครับแล้วอันนี้คือ3ตัว6 9 6 8 4 5 9แล้วก็9 5 6อันนี้ปิงปอง รีบแคปเดอร์แบตไอ้บอแมนมันข้าง อันนี้เลขนี่อยากให้ตามนี้ครับเพราะลาวไม่มา วันนั้นลาวออก6 6 1 9นี่ คือวันนี้เลขนี้ก็คือชอบนะครับ นี่ ถ้า8มานี่อย่าให้ออกตัวนี้ อย่าให้ออก8 6แต่ถ้าแม่คิดว่าเอ้ยมัน6กับ9ตัวเดียวกันแม่ก็กัน9 8ไว้แต่อย่าให้มันออกตัวนี้วันนี้ แล้วถ้า5มันออกขอให้มันออก5 6กับ5 9วันนี้ โอเคครับแม่ๆวันนี้ขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันนะครับสุดท้ายแล้วนะวันนี้ขอบารมีจากองค์ปู่ศรีสุโธนะบารมีจากแม่ศรีปทุมมาบารมีจากองค์ปู่พญาในการนคราชนะแล้วก็บารมีจากองค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนเคารพนับถือนะขอให้ทุกคนได้มีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆปังๆนะหวยเป็นแค่แนวทางขอให้ทุกท่านเล่นอย่างมีสติเฮงๆรวยๆปังๆ